ชธานี
วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง การมอบเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดอบจ.อุบลราชธานี และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานบริการสาธารณสุข เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ณ ห้องประชุมสภาชั้น สาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยบริการสาธารณสุขทั้ง ยี่สิบสาม แห่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงการมอบเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดอุบลราชธานี ตามโครงการและงบประมาณ เพื่อใช้ในการจัดตั้งศูนย์ให้ยืมอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น จำนวน ยี่สิบสาม โครงการ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ทั้งนี้เพื่อให้คนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ที่จำเป็นต่อสุขภาพ รวมทั้งได้รับเครื่องช่วยกายอุปกรณ์ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึง มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์การดำเนินงาน และบริหารจัดการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อไป